ชาวเน็ตเสียงแตก หลัง วู้ดดี้ โพสต์รณรงค์ให้สังคมเลิกพูด อย่าคิดมาก เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งพิธีกรเบอร์ต้นๆของไทย สำหรับ วู้ดดี้ วุฒิธร มลินจินดา ซึ่งนอกจากจะเชิญแขกรับเชิญที่น่าสนใจมาเปิดใจเล่าเรื่องราวของตัวเองแล้ว วู้ดดี้เองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะแบ่งปันข้อคิด หรือมุมมองที่น่าสนใจผ่านทางโซเชียลอยู่เสมอ และอย่างล่าสุด วู้ดดี้ได้โพสต์ผ่านทางเพจ Facebook วู้ดดี้ ระบุว่าอยากรณรงค์ให้คนเลิกพูดว่าอย่าคิดมาก มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะมันโชว์ให้เห็นถึงความไม่เข้าใจ และทำให้คนฟังอยากตะโกนพูดออกมาว่า คุณลองมาเป็นผมก่อน พร้อมกับระบุแคปชั่น ขอให้เป็นผู้ฟังที่มี empathy เข้าใจในสิ่งที่คนอยากพูดสื่อสารก็พอ ปรากฏว่าหลังจากโพสต์นี้ไปก็ไม่นาน ได้กลายเป็นไวรัลจนมีคนกดไลค์กดแชร์เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเข้ามาคอมเมนต์ โดยบางคนก็เคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นยอมรับว่าคำพูดคำนี้ไม่ช่วยให้ดีขึ้นจริงๆ เพราะการถูกบอกว่าอย่าคิดมากแต่ความจริงนั้น ความคิดของคนเราไม่สามารถห้ามกันได้ และยิ่งถ้ามาจากคนที่สนิทกันอาจยิ่งทำให้รู้สึกว่ามันแย่กว่าเดิม แต่อย่างไรก็ตาม มีอีกหลายคนเข้ามาแชร์อีกมุมมองที่น่าสนใจโดยมองว่าการที่มีคนรับฟังปัญหานั้นก็ถือเป็นเรื่องที่ดี จึงไม่อยากให้มองอีกฝ่ายในแง่ลบเกินไป และหากรู้แบบนี้ผู้ฟังก็ไม่อาจจะกล้าที่จะรับฟังอีก เพราะกลัวจะทำอะไรให้รู้สึกไม่ดีเพิ่ม ดังนั้นจึงไม่ควรไปคาดหวังกับคนอื่น หรือตัดสินคนอื่นมากจนเกินไปค่ะ